ตอนนี้นะเราเช็คอิน ผิดแถว
ทำไมอะแม่เราเข้านั้นไม่ได้เหรอ
แม่ลืมดูไง
ก็เขาติดป้ายไว้อะพื้นที่เสี่ยงภัยสึนามิ
อ่าอ่า เครื่องบินขึ้นไปแล้ว ไม่ใช่ตรงนี้เราต้องเดินตรงนู้นไปอีกสองโล
คือมันคือมันน่ากลัวมากเลยตอนเนี้ยรู้ว่าจะมีแบบมัน
โอ้ยอ้อกำลังอ้อแล้ว โอ้ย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  โอ้ย
ภูเก็ต แล้วโกรธเธอแล้วนะทำไมเธอถึงทำกับเราแบบนี้เพิ่งมาถึงเนี่ยก็เหนื่อยเลย สวัสดีค่ะทุกคนคือวันนี้นะคะเลยแก้วอ่ะจะนั่งเครื่องบินไปภูเก็ตเพราะว่าเลยแก้วไม่ได้ไปภูเก็ตนานแล้วคิดถึงภูเก็ตมากเลยและเลยแก้วก็มีเพื่อนไปด้วย ตัวนี้เลย
เป็นกระเป๋าเดินทางใบใหม่ของร้อยแก้วครับเป็น airwheel เอส อี สาม เอส ร้อยแก้วก็สามารถที่จะนี่ขี่ได้ด้วยเดี๋ยวเขาขี่โชว์หน่อยเมื่อกี้คงโชว์มาแล้วเดี๋ยวเขาขี่โชว์หน่อยดิการเที่ยวของเขาวันนี้
ไม่ใช่
อ้าวสแตมฮัลโหล
นี่ ตอนนี้เขามีความสุขมากการไปเที่ยวเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเขาไม่ต้องเดิน
นี่
นี่ขี่มือเดียว
ของไรแก้วเป็นสีดำของฉันเป็นสีชมพู
ดูแล้วเหมือนไหมเหมือนลิซ่าไหม
เออ
ลิซ่าก็ใช้ใบนี้ความเร็วนะครับสามารถทำได้ถึง สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ชาร์จหนึ่งครั้งสามารถใช้งานได้สิบกิโลในการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงสำหรับใครนะครับที่เกิดว่าต้องการจะชาร์จมือถือก็เอา ยู เอส บี เสียบตรงนี้ก็ชาร์จมือถือได้เลยด้วย ยังไงกันเนี่ยฮะตอนนี้
คือเราเช็คอินผิดเคาน์เตอร์
ฮะ ยืนเจาะยืนจองคิวกันตั้งนานผิดเคาน์เตอร์ครับ โอ้ งานเข้าแล้วครับ
เร็วติ๊ก ไป
พาหนูกับพี่จำก็ผิดนะเนี่ย
แม่แม่ปูเป้แม่ปูเป้พาผิด
ตอนนี้นะเราเช็คอิน ผิดแถว
ทำไมอะแม่เราเข้านั้นไม่ได้เหรอ
แม่ลืมดูไงตรงนั้นมันเป็นเที่ยวบินระหว่างประเทศเที่ยวบินภายในประเทศต้องมาตรงนี้
หนูก็ว่าอยู่ทำไมเห็นคนเขาถือพาสปอร์ตกัน
เออใช่ไหม ติ๊กลูกบอกว่าลูกสงสัยแล้วเพราะเห็นเขาถือพาสปอร์ตกัน
ตื่นเต้น ก็ใช่อะสิตื่นเต้นกันตลอด ดีนะเนี่ยไม่งั้นก็รออีกยาวเลยคนนี้ฮะคนนี้ครับ น้องติ๊กอยู่ไหนแล้วพี่มารอเคาน์เตอร์ จี แล้วเราก็อูรีบมาเดินตามพี่เขาเลย
พี่จะไปประเทศไหนคะ
เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดโอ้โหเกือบตกเครื่อง
ไปเวียดนาม
เธอโชคดีมากเลยอ่ะพี่ถามพี่เมื่อกี้น้องคนเมื่อกี้ว่า
อันนี้ค่ะคือ ผู้ชี้ทางสว่างให้เรา
เห็นแต่ เห็นแต่ vietjet vietjet แล้วก็ไปเลยวันหลังนะครับทุกคนจะขึ้นเครื่องบินนะครับ
อ่านด้วย
อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับ
อ่าน
หนูว่าแล้วทำไมเคาน์เตอร์นั้นถึงต้องถือพาสปอร์ตกัน วันนี้นะคะร้อยแก้วบินไปภูเก็ตด้วยสายการบิน thai vietjet ครับ thai vietjet มีเที่ยวบินเยอะมากราคาก็จับต้นได้ แถมเช็คอินก็สะดวกสบายมากเลยค่ะแป๊บๆก็ได้เช็คอินแล้ว แล้วเดี๋ยวก็ได้เข้าไปใน gate แล้วไม่ต้องรอนานเลยค่ะ
Gate ค่ะ เรียกขึ้นเครื่องตอนหกโมงสิบห้า gate บี เก้า ประตูขึ้นเครื่องปิดสิบห้านาทีก่อนเวลาเดินทางนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ไปค่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าข้างในกัน
ไปก่อนละ ภูเก็ต คันนี้ขับไปถึงภูเก็ตเลยเหรอ อ๋อ เราขึ้นเครื่องเป็นคนสุดท้าย
ติดขึ้นปุ๊บประตูปิดปั๊บ
เราต้องปิดประตูเองป่ะ ไม่ต้องไม่ต้องปิดนะ อ๋อ เดี๋ยวเขาเป็นคนปิดประตูนะครับห้า เอ บี ซี แล้วแก้วของเรา ไหนแก้วถึงภูเก็ตแล้วสวัสดีภูเก็ตยัง
สวัสดีพ่อแกเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าออกไปจากสนามบินหนูจะตะโกนให้ดังกว่านี้
เอาละ
รู้แล้วว่าต่อไปจะไปที่ไหน
ไปที่ไหนครับ
หาดไม้ขาว
หาดไม้ขาวไงแต่ว่าฝนมันตกจะยืนได้หรือเปล่าเนี่ย
ไปได
นี่แล้วแก้วอยากมาถ่ายรูปที่หาดไม้ขาวครับแต่ว่า
้ เป็นคนเลือกที่เองด้วยนะ
เร็ว โอ้เร็วด้วยเร็วด้วย เร็วด้วย นะมาดี อามารี ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปพักที่เกต
อามารีภูเก็ตหนูจำได้
แต่ว่าเราจะไปเที่ยวกันต่อเลยเพราะฉะนั้นเราจะให้กระเป๋าในทางโรงแรมเอากลับไปเก็บให้ก่อน
ใช่เลย
และที่เหลือเราก็จะไปเอารถเช่าไปเที่ยวกัน
โอ้โห พอดีมาก
ตอนนี้นะครับเราเราเราเช่ารถมาจาก Star Car Rental ที่ภูเก็ตนะครับก็บริการดีมากเราลงปุ๊บรถก็มารอเลยแล้วก็ของเขาเนี่ยมีรถให้เลือกหลายรุ่นด้วยแล้วก็ถ้าใครมีเด็กเล็กๆอ่ะก็สามารถที่จะเอาคาร์ซีทมาใส่ให้ได้ด้วยฟรีด้วย
อ๋อเขามีคาร์ซีทให้เลย
ใช่เขามีคาร์ซีทให้ด้วยแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปในรถกันนะครับเขาบอกว่ารถที่นี่นะผ่านการฆ่าเชื้อมาทุกคันแล้วก็มีประกันภัยชั้นหนึ่งมาทุกคันด้วยเหมือนกันนะรูปแบบของเขาเป็นรูปแบบบริษัทเพราะฉะนั้นเขาไม่เทแน่นอนไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน
และที่แรกที่เราจะไปนะคะก็คือหาดไม้ขาวที่ไรแก้วเลือกที่นี่เพราะว่าไรแก้วชอบ feel ที่เครื่องบินจะบินเฉี่ยวหัวไปอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะไปถ่ายรูปตรงนั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่หาดไม้ขาวกันค่ะไปละ
สวัสดีครับ ผมซื้อข้าวเหนียวไก่หน่อยครับโอ้โหอ้อมีเป็นโค้งเลย
ใช่ยังใหญ่
ยังใหญ่อ่ะ อันนี้เผ็ดไหมครับ
ไม่ค่อยเผ็ดค่ะลองชิมดู
ผมขอชิมกากนิดนึงได้ไหมครับ อืมอร่อย ไปไปร้านอื่นดีกว่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ได้ยังไงอร่อยแล้วเราจะไปที่อื่นได้ไง
นี่ถ้าไม่ได้ไปเที่ยวนะเมียผมเอาไปแทะเล่นแล้วเนี่ย
โอ้ได้เลย
ไปแจกจ่ายเสบียงกันเช้านี้เรากินง่ายๆเพราะเราต้องเดินเน้นเดินทางไปทำเที่ยวต่อ
ก็เขาติดป้ายไว้อะพื้นที่เสี่ยงภัยสึนามิ
อ่าอ่า เอาอย่างงี้เราจะไปหาที่ที่เขาเขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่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 ลานจอดรถจุดชมเครื่องบินตรงนี้จอดตรงนี้
เฮ้ย
เอาจอดตรงนี้เลยนะ
ใช่
อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราจอดรถตรงนี้ก่อน
เขาปะไว้เพราะว่าถ้าสึนามิมาตรงนี้ก็ โดนแน่
ตอนนี้นะครับมีปัญหาคือเราจะนั่งหาที่กินข้าวกันตรงไหนดีส่วนบ้านนู้นไปแก้มานี่ดิบ้านนู้นเกิดอะไรขึ้นกัน
ทำกาแฟหกใส่ตะเป้
อ่าแล้วไง
แล้วป้าเป้ก็เลยหงุดหงิดเพราะโดนสองรอบแล้ว
เหรอ เอางี้เรารีบออกมาก่อนเรามาหาที่กินข้าวกันก่อนจะไปตรงนี้หรือนั่งศาลาศาลาไม่มีเก้าอี้ นั้นกินตรงนี้นะบรรยากาศนะ เอาบ้านนู้นเขาอะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้น <laughs> ก็พี่เป้เข็นรถไปชนขาพี่โยอ่ะ
เมื่อเช้าบนเครื่องบิน เชอแตมทำกาแฟหก
ใช่ค่ะพี่
เออ
เมื่อกี้
เปียกกาแฟ
โอเคแล้วตอนนี้ก็คือพี่โยทำหกอ่ะต่อไปตาหนูละ
เมื่อกี้พี่
หนูทำน้ำหกใส่ขาให้ปูเป้ต่อ
ขอยืมน้ำหน่อยได้ไหมคะ
พี่พี่จะหยิบของจะเอากล้องใช่ไหมหยิบกล้องก็เอียงนี่
จะหยิบกล้อง
เอ๊ะเป้หายอีกแล้วพี่เพิ่งไปล้างในห้องน้ำมา
คือขาเปียกไม่เป็นไรแต่เสียดายกาแฟหมด เครื่องบินขึ้นไปแล้ว ไม่ใช่ตรงนี้ เราต้องเดินตรงนู้นไปอีกสองโล อีกสองโล เรามาผิดที่นะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปทางนู้นนะครับแล้วก็ไปเห็นเครื่องบินขึ้นข้างหลังเราแต่ตอนนี้เรามาดูโอ้โหทะเล โอ้โหคลื่นมันมากอ่ะ เมื่อกี้ที่เราเห็นไหมคลื่นมาลมแรงมากนะแล้วหันขวามาปั๊บนี่ เขตพื้นที่เสี่ยงภัยคลื่นยักษ์ เอานะครับทุกคนก็คือเนี่ยถ้าสึนามิเข้าเนี่ยมันแรงจริงแต่ว่าตอนนี้ไม่มีอะไรนะครับเขาไม่มีสัญญาณเตือนภัยบอกเหตุเราก็คือเห็นว่ามันเป็นลมแรงๆพัดมาเท่านั้นเองเดี๋ยวเราก็จะนั่งรถสามล้อตรงนั้นครับเพื่อที่จะไป จุดที่ชมเครื่องบินขึ้นที่เขาชอบมาถ่ายรูปกัน
อะไรมันหลุดไม้หลุดมือไปหมด
กินไม่เป็นเลย
แล้วทำไมไก่หมดก่อนข้าวเหนียวแล้วเนี่ย
ไปถ่ายรูป วิวทะเลมา
กับกางเกงแห้งยังครับเมื่อกี้ที่ว่ายัง
ให้ดู ยังเลยค่ะนี่ดูรูปนี้นะคะเห็นไหม
เฮ้ยสวย
เดี๋ยวดีมันมีมันมีเครื่องบินอยู่ตรงนี้
ใจเย็นๆเดี๋ยวมาเสร็จแล้วแก้วถ่ายเสร็จก็เดี๋ยวออกแม่ปูเป้เข้าไปถ่ายต่ออ่าอ้อต่อ คนต้องมาถ่ายกับน้องคนนี้ลุงผมไปกินอะไรตั้งนานลุงยังไม่ได้คนไปเลยเหรอครับเนี่ย
ยังยังคอยคอยอยู่คอยอยู่
รอผมเลยนะผมประเดิมเลยใช่ไหม
ประเดิมประเดิม
ก็เลยมาหาขายขายนะคะก็จอดรถตรงนู้นแล้วก็มาขึ้นซาเล้ง
เขาเรียกว่ารถสามล้อนะขึ้นสามล้อคุณลุงอุดหนุนอุดหนุน
อะไรก็ได้เออ
อุดหนุนชาวบ้านเนาะคนละยี่สิบบาท
ครับ อะไรสิบบาท
อ่าลุงคันหลังไปไหนอะ
เอา หลังไป
คันหลังไม่มา ที่พี่โยเขาโทรมาครับเขาบอกว่าพี่เป้ลืมของลืมโทรศัพท์ไปในรถเครื่องมือทำมาหากินด้วยแล้วก็เราต้องกลับไปใหม่คือพี่เป้เนี่ยวันนี้หลายทีแล้วนะตั้งแต่เช้าแล้วก็พาขึ้นผิดเคาน์เตอร์นะนี่ก็พาผมวนกลับอีกนะครับคุณลุงคุณลุงดูนะฮะเพื่อนผมเนี่ย เดี๋ยวเรากำลังกลับไปหาพี่โยนะครับนี่นี่ดูดิ อ้าวเฮ้ยเรายังเปิดสัญญาณอยู่อ่ะเขาคงได้ยินเราเขาได้ยินเราพูดแล้วเนี่ยคุณปูเป้ เราน่ะนะทั้งวันเลยนะเราเนี่ยนะทั้งวันเลยนะ ไป โอ้ย เอาแล้วครับ
มากเลยอ่ะ
นี่เรานั่งรถมาประมาณต้องร่วมๆสิบกว่านาทีเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นนักท่องเที่ยวนะครับอยากมาหาดไม้ขาวเดินไม่ไหวอะเอาง่ายๆแล้วก็อุดหนุนอุดหนุนชุมชนแถวนี้ให้เขาทำทำงานกระจายรายได้เพราะลุงคิดแค่ยี่สิบบาทเองนะ
Okay.
มาคนเดียวก็ยี่สิบมาสามคน
ขอยี่สิบ
ก็ยี่สิบ
คนละยี่สิบ
คนละยี่สิบอ่า
เดี๋ยวก็มาว่าไง
แล้วลุงเท่าไหร่ลุงก็ต้องคิดตัวเองด้วยนะลุงนั่งมา
กันยี่สิบเหมือนกัน
เออคิดยี่สิบด้วยตอนนี้เราจอดรถนะครับลงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะต้องเดินไปตรงนู้นนะรั้วรั้วสนามบินอยู่นู่น ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย พลาดไปลำหนึ่งแล้วเนี่ย ตรงนี้มันลึกต้องตรงนู้น
คือมันคือมันน่ากลัวมากเลยตอนเนี้ยรู้ว่าจะมีแบบมัน
โอ้ยอ้อกำลังอ้อแล้ว โอ้ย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 แรงมากหลบเร็วหลบเร็ว เฮ้ยหลบเร็ว ถ้าเดี๋ยวติ๊กบอกไปแล้วเอาไปเลยนะไปกระโดดกระโดด กระโดดไปกระโดดไปเร็วโดดไปเร็ว ฟิวกำลังมาแล้วลูกอย่าไปไหนนะอย่าไปไหนนะ รอไว้รอไว้ นี่นะครับทั้งพ่อโยนะครับทั้งแม่อ้อก็รอกันอยู่นะครับ ทุกคนก็ยืนรอนะครับโพสท่ารอกันอย่างเงี้ย รอจะถ่ายอย่างเดียวเลย อย่างเราต้องมีโปรแกรมไปที่อื่นต่อ
ใช
เครื่องบินเนี่ยรีบๆมานะครับถ้าเกิดว่าเครื่องบินมาตอนที่สองคนนี้กำลังเดินผ่านไปเราจะยังไงเนี่ย
่ เราร้องไห้
ได้ปะ
ไม่ใหญ่ค่ะ
ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็ต้องเอาแค่นี้แหละ
ไม่ใหญ่เหมือนกัน
ไม่ใหญ่ไม่ได้แค่นี้แหละ
ไอ้ไอ้นั่น
ได้ไหม
ไม่เสีย
ตอนนี้คือเราพยายามถ่ายกันแล้วครับแต่ภาพที่ได้มาอาจจะยังไม่ได้แบบลำใหญ่ๆ
คือ คือมันต้องเป็นตอนลงเท่านั้นค่ะป๊า
ตอนลงหรือตอนขึ้น
ตอนลง
มันเปิดเล็กไปแล้วต้องเป็นตอน
ตอนลงเหรอเอาตอนนี้มันขึ้นอย่างเดียวเลยอ่ะ
ไม่ให้เจอลงเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้น มีหน้าเขาบอกให้มาตอนบ่ายๆกันหน่อยแต่ตอนนี้นะครับก็อย่างว่านะก็ได้เครื่องบินตอนขึ้นไปอันลำเล็กหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ
แต่ว่ามันก็สวย
มันก็สวยนะ
คือความพยายามมันเต็มสิบแล้วแหละแต่รูปเนี่ยอาจจะได้
เออ คือคืออย่างนี้เครื่องบินไม่ช่วยเราเอาง่ายๆเครื่องบินไม่ช่วยเราแต่เราเต็มที่แล้วโอเคไปถ้างั้นเราก็ไปที่อื่นกันต่อแล้วกันนะครับ ตอนมามาเป็นนักท่องเที่ยวเลย ตอนกลับมาเป็นผู้ประสบภัยเลยดูดิ ไม่เป็นไร สงสัยนะอ๋อคลิปเนี้ยเราปิดตรงนี้แหละไม่ไหวแล้วสภาพดูผมเผมเธอดูตัวแล้วเราค่อยไป refresh ร่างกายใหม่ ผู้ประสบภัยคนที่สอง มีกระเป๋าเดินทางด้วย
ภาพแต่ละคน
ดูดูลูกเราสองคนผมเผ้าไม่ต้องทำเหนียวไปหมดแล้ว อะไรครับปิดคลิปเลย
แล้วตอนนี้นะคะ เราโดนน้ำทะเลกินพลังงานไปเยอะมากเลยค่ะ
กินไปครึ่งตัวแล้วใช่ไหม
ทั้งข้ามไปทั้งข้ามกลับ
แล้วรอเครื่องบินด้วย
แถมเครื่องบินเนี่ยไม่เต็มใจให้เราค่ะ
เล็กไปหน่อยเนาะ
เพราะว่าคือเราต้องมาตอนตอนแบบตอนประมาณบ่ายๆเพื่อที่จะให้เครื่องบินมันกลับมา
อ๋ออ่ะถ้างั้นเชิญแตมก็หมดสภาพกันแล้วครับ
ภูเก็ต แล้วโกรธเธอแล้วนะทำไมเธอถึงทำกับเราแบบนี้ แล้วเหนื่อยมากเลยนะกับวันนี้เพิ่งมาถึงเนี่ยก็เหนื่อยเลย
สภาพคนมาเป็นท่องเที่ยวอย่าง
ไอจะไม่ไหวแล้ว แต่คือถ้าใครอยากให้เราแกพามาแบบมาเที่ยวแบบที่สวยๆแล้วก็อยากพาให้พามาหาทุลักทุเลแบบนี้อีกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดราคาด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เอ๊ะฝนตก
เออ
เรามาทัน
ทำเมื่อกี้นี้นะ แล้วอย่างนี้ด้วยนะ
แล้วแกพอเราขึ้นรถปุ๊บฝนตก
คือคือพระแม่บอกแม่เคยบอกว่าพระพี่รุนรักเหรอ
พระพี่รุนรักหนูไงก็รอให้หนูขึ้นรถก่อนถึงตกแล้วแก้วน่ะ คือหลบฝนมาได้หลายครั้งแล้วลูก
คือถึงเราจะไม่ได้รูปสวยๆนะคะ แต่คือพระเจ้าก็ยังเต็มใจรักเรา ยังดีแบบไปฝนตกอยู่ตรงนั้นอ่ะ แล้วให้เราแบบรอไปด้วยฝนก็ตกไปด้วย
แอร์ให้เด็กข้างหลัง
ก็ยังดีค่ะที่เราขึ้นรถทันก่อนที่ฝนจะตกเนาะ
แอร์แรง